สลามค่ะเด็กๆ มาพบกันกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูมีเพลงพร้อมด้วยท่าทางประกอบเพลงมาฝากให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกันด้วย แต่กิจกรรมนี้นะคะไม่ใช่ว่าจะให้เด็กๆสนุกสนานไปกับเพลงเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่จะช่วยให้เด็กๆได้มีการเคลื่อนไหวร่างกาย ให้กล้ามเนื้อของเด็กๆแข็งแรง และทำให้เด็กๆมีความสุขค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันค่ะ
และในวันนี้นะคะ คุณครูบูนะคะก็จะมาพาเด็กๆเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ ชื่อเพลงฝนเทลงมา ที่เด็กๆรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยัง โอ๊ะแมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าอึ่งตัวน้อยอึ่งตัวน้อยอึ่งตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยัง โอ๊ะแมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าอึ่งตัวน้อยอึ่งตัวน้อยอึ่งตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยัง โอะแมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าอึ่งตัวน้อยอึ่งตัวน้อยอึ่งตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้า
จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้วัสสลามค่ะ